ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่พระประแดงกันครับทุกคน เอาจริงไม่ต้องไปถึงพระประแดงก็ได้ทุกคนตรงนี้ก็เปียกแล้วเนี่ยสุขสวัสดิ์เนี่ย ปากเหมือนโกรธใครมา แป้งไปไหนในมือ ไม่มีแป้งเลย รถโรงพยาบาลมาแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นเปล่าวะ ครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังออกไปจากบ้านนะเขาบอกว่าสงกรานต์พระประแดงมันเถื่อนมากก็อยากจะไปดูว่ามันเถื่อนยังไงวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปมันก็อาจจะแบบพอหาทางหนีทีไล่ได้ <laughs> อยากไปลองดูไม่เคยไปเหมือนกันมันอยู่แถวบ้านพอดีนะทุกคนแล้วก็เป็นวันไหลของพระประแดงด้วยก็เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับสงกรานต์พระประแดงปีนี้จะเถื่อนอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า เขาฉีดเราแล้ว โอ้รถยังติดอะทุกคนดูดิ คนเยอะมาก นี่ยังไม่ถึงโซนพระประแดงเลยเนี่ย นี่ยังอยู่แค่อะไรนะจอมทองอะโอเอเองเนี่ยแม่ยังติดแล้วเนี่ย คนโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราไปรายงานสถานการณ์สดตอนใกล้ถึงกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ขับรถติดไปยาวๆเลยดีแล้วเอามอเตอร์ไซค์มา รถกระบะนั่งยาวๆเลยร้อนเลยทุกคน เอาจริงไม่ต้องไปถึงพระประแดงก็ได้ทุกคนตรงนี้ก็เปียกแล้วเนี่ยสุขสวัสดิ์เนี่ย <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยโอ้คนอยากเยอะอะ <laughs> คนอย่างเยอะ ดีไปครับดีไปครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ โหคนก็ติด ดูดิ นี่ไฟแดงอย่างเงี้ยคือมันติดแล้วมันไปไม่ได้ <laughs> โอ้ยน้ำเย็น น้ำอย่างเย็น ไปแล้วครับ ขยับมาได้ทีละนิดนะทุกคน แต่ยังอีกไกลเลยกว่าจะถึง กว่าจะถึงฝั่งฝันเขามีน้ำด้วยหรอ อยู่เมืองชลคิดถึงเมืองนนท์เฮ้ยมีหมามาเล่น เลย ครับ ว้าวได้เปียกสมใจแล้ว <laughs> น้ำอะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นน้ำนี้เลย โคตรแรงน้ำโคตรแรง น้ำโคตรแรงดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะเอาน้ำคลองสูบน้ำคลองก็ไปบ้าไม่ใช่หรอกแต่สายมาจากคลองนะ <laughs> แต่ไม่ใช่หรอกแต่สายมาจากคลอง ตอนนี้ผมกะว่าจะเลี้ยวซ้ายไปทางลาดบูรณะแล้วก็ไปออกอีกทีฝั่งนู้นอ่ะไม่แน่ใจว่าจะมีคนหรือเปล่า ก็ต้องค่อยๆไปครับทยอยไปเพราะว่าตรงนี้รถมันติดมากไม่รู้ว่าเลี้ยวซ้ายไปจะติดเหมือนกันหรือเปล่า แต่อันนี้คือเส้นหลักที่เขาเล่นกัน อ๋อ <laughs> ได้เปียกตกใจ ขอล้างน้ำหน่อยครับ โอ้โหอันนี้ก็ล้างชุ่มเกิน ชุ่มชื่นชุ่มชื่น โอเคสุดยอดครับ ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อ <laughs> เต็มหน้า แต่แบบว่าโคตรโคตรดัง หมวกก็จะปลิว อ่า ดินซ้าย ถอดเร็ว สวัสดีครับ เสื้อชมพูยังขาวโบ๊ะเลย
ขาวโม้เลย
โอ้ยบอกแล้ว โอ้ย น้ำอย่างเย็น โอ้ย เย็นเกิน ผมก็มีนะครับปืนอ่ะ โอ้โห น้ำเย็นมากโอ้โห เย็นเจี๊ยบ เอาสักหน่อย โอ้ยขอบคุณครับ
โทษนะครับเอาไปก่อนเลยครับ
อุ้ยหนาวเลยกูหนาวแล้วเนี่ย เป็นกูหนาวแล้วเนี่ยเพื่อน ปากเหมือนโกรธใครมา ดีครับดีนะครับ โอ้ โอ้เย็นมาก
สงกรานต์พระประแดงตรงเนี้ยคนเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าวิ่งมาเส้นไหนแต่ว่าในซอยเนี่ยคนเล่นเยอะแบบเยอะมากๆอะทุกคน และเท่าที่ขับรถผ่านมาก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอันตรายสักเท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคนดูเป็นมิตรเล่นน้ำปะแป้งกันแบบปกติทั่วไปเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถึงความน่ากลัวอะไรเลยนะสำหรับผมแล้วอะ
โอ้เก่งรอเลยอ่ะอี ตูด โอ้ยปืนไม่ออกเลยดีครับดีครับ โอ้ยเย็นเย็นเย็น สวัสดีใหม่ครับ เอออย่างนี้แหละมันต้องงี้ อ่านี่ก็แค่กี่โมงห้าโมงวะ ใกล้หกโมง ใกล้หกโมงแล้วคนเริ่มเมาแล้วทุกคน นี่หกโมงเองนะ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เริ่มเมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่ทันได้ป่าเลยน้ำเต็มหน้า
มีไหมแบบว่า ปากก่อนแล้วค่อยลาด
โอ้ยดีดีดี บ้องหูเต็มเต็ม แป้งไปไหนในมือ ไม่มีแป้งเลย คนเยอะมากข้างในอ่ะ ตบครับ น่ารักด้วยเนี่ย
อะไรใครนะไหนไหน
เมื่อกี้เนี้ยเขาฉาดน้ำใส่ รถโรงพยาบาลมาแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นเปล่าวะ
จากที่ผมไปตามอ่านข่าวมานะ ปีนี้ส่วนใหญ่อะเกิดจากลื่นล้มรถล้ม อะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตีกันเท่าไหร่นะครับแล้วโรงพยาบาลที่วิ่งก็น่าจะรับผู้บาดเจ็บเฉยๆครับ
เรียนแล้วกัน <laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อน ดีนะเขาไม่เห็นเรา อ้าวนับ ข้างหน้านี่คือที่ไหนเนี่ย วนออกไหนได้นะ
คืออะไรครับ
อ๋อนี่เขาเดินเล่นกันแล้วปะ อ้าวตรงนี้เขาเดินเล่นกันนี่
ใช่เหรอ
ใช่ปะเออเนี่ยมอไซค์เราเรามอไซค์ต้องไหนอ๋อเขามีขับมอไซค์ด้วยนี่หว่า
อ๋อได้ได้ได้ อ๋อคือจุดจุดแหล่งแบบว่าเหมือนคล้ายๆข้าวสารอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่น่าจะตรงเนี้ยเนี่ยต้องต้องตรงไปแต่ไม่ใช่อันนี้เราต้องเลี้ยวขวาใช่
แล้วเราต้องไปทางไหน เราเราวนเราวนออกแล้ววนกลับเลยใช่ปะต้องเลี้ยวขวาใช่ปะไปขวาได้เหรอ คุยเขาไปซ้ายกันหมดเลย อ๋อมันเป็นงานเว้ยคนข้างในอ่ะ พระประแดงตรงนู้นอ่ะข้างในมันเป็นงานพระประแดงสงกรานต์ เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
เอาไงอะไปปะ
ก็วนออกไปดิเพราะว่าข้างในมันเป็นงานสงกรานต์พระประแดง
อ๋อ
เป็นแบบที่จัดงานอะอะไรเงี้ยที่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เราวนออกได้วนออก เพราะว่าถ้าเข้าไปมันก็น่าจะอีก
เขา เขาก็เล่นแป้งเยอะกันอยู่นะ
เออแถวนี้เขาเล่นเยอะเล่นอยู่แล้วพระประแดงเล่นแป้งอยู่แล้ว
ดูหน้าแต่ละ
เพราะดูตามคลิปมาเขาหน้าเละกันทุกคนเลย เย็นเย็นโอ้โห เย็นเกินพี่สาว
ต้องบอกเลยว่าทุกเส้นมีคนเล่นน้ำทุกเส้น คนเล่นน้ำสงกรานต์พระประแดงเยอะมากทุกคน
คนเล่นเยอะมาก ตรงนี้ แบบเยอะที่สุด ใช่ไหมเอง
ใช่สุดๆเลยครับผม
โอ้
เคยเจอมาป่าแป้งก็หน่อย
เออ ดูได้ครับ ตำรวจรอ รอช่วยเหลือทุกอย่างตรงนี้ทุกคนเนี่ย ตำรวจอยู่ตรงนี้หมดเลย ร้านน้ำเย็นหน่อย <laughs> ได้ครับ โหสนคนเล่นโคตรเยอะ จอดจอด เฮ้ยมาริโอว่ะ <laughs> โคตรเท่เลย โอ้ทุกคนกล้องมุมกล้องเวียนหัวได้แล้ว <laughs> โอ้ ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ย
น้ำคลองวันนั้นที่ฉีดอยู่
ถ้าอยู่ใกล้คลองก็ใช่แหละมาแล้วทุกคนตรงนี้น้ำเดือดเดือดน้ำเดือดเดือด
น้ำคลอง น้ำคลอง
โอ้อยู่ตรงนี้เปียกสุดแล้ว อ้าวพอจะถ่ายน้ำหมดแล้ว ตอนนี้น่าจะพ้นช่วงรถติดมาแล้วทุกคน น่าจะหมดแล้วแหละอีกนิดนึงก็พ้นช่วงรถติดแล้วเพราะว่าข้างหน้าก็จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็ขับไปได้เรื่อยๆแล้วครับ ชายรักเมาแก๊งชายรักเมา มันมัน ไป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  สวัสดีปีใหม่ครับพี่ ครับครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไม่ ไม่ได้
น้าเข้าหู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าเพราะว่าน่าจะหมดแล้วในซอยนี้ก็เดี๋ยวตรงเข้าบ้านหลังบ้านได้เลยทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนอีกก็รอติดตามนะช่อง Gosy ทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
น้าเข้าหู
ไปไปไป